สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับช่อง Field Happy Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยจะมา paint ตุ๊กตาหมีตัวนี้กันค่ะทุกคนก็คืออันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยไปซื้อมาที่สำเพ็งนะคะ ทุกคนบางคนก็อาจจะเคยเห็นตาม TikTok นะคะ ที่เขามีสีให้แล้วก็ให้เราผสมสีแล้วก็เทไปในตัวน้องหมีนะคะ ทุกคนน้องฟิวก็ซื้อมานะคะ เป็นไซส์กลางแล้วอีกอย่างอะน้องเป็นกระปุกออมสินด้วยนี่แล้วน้องฟิวนะคะได้มาสามสีนะคะ ทุกคนจะมีสีชมพู สีขาวแล้วก็สีม่วงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า คนไม่เก่งศิลปะอย่างน้องฟิวเนี่ยทำออกมาแล้วน้องจะน่ารักหรือเปล่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นน้องหมีของเราคือน้องฟิวเตรียมจานมาไว้นะคะเผื่อแบบเออน้องหกอะไรเงี้ยแล้วคือตัวน้องฟิวมันเป็นสีขาวนะหกก็คือหกเลย แต่น้องมันยืนไม่ได้อ่ะทำไมน้องมันแบบทรงตัวไม่อยู่ อยู่ไหมเดี๋ยวน้องฟิวต้องหาอะไรติดเท้าน้อง เป็นกงเป็นกาวอะไรเงี้ยได้ไหมเอออันนี้คือตั้งได้แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาดูสี ปึ๊บ คือเขาอะให้มาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่มีแพ็กเกจไม่มีอะไรเลย แล้วคือในถุงสีนะคะ จะมีอันนี้มันจะเป็นเหมือน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่รองหรือเปล่าอย่างน้องฟิวขอแกะก่อน หรือว่าผ้ากันเปื้อนกลัวเลอะอะไรเงี้ย อ๋อที่รอง มีให้เยอะมากเลยนะ อย่างแรกนะคะ จะมี อะไรอ่ะ อ่าใช่ มันเหมือนจะเป็น ผ้ากันเปื้อน อ่ะโอเค คือเขาให้ทำอย่างนี้ไหม คืออะไรยังไงหรือมันขาดหรืออะไรอ่ะ คือเขาให้มาอย่างเงี้ยทุกคนมันต้องไปดูก่อนมันเป็นถุงเหรอ หรือเป็นที่กันเปื้อน หรือมันคืออะไรอ่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ทุกคนว่ามันคืออะไรผ้ากันเปื้อนเหรอ เนี่ย เออ นั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยดูนะคะ แล้วก็มีเป็น มีถุงมือให้สองอันสองข้างนะคะ แล้วก็มีแผ่นรอง นี่เป็นแบบนี้งั้นเดี๋ยวน้องฟิวจะลองจานทีละกันเผื่อโต๊ะเลอะนะคะอ่ะ แต่ว่าไออันแรกก็งงอยู่ว่ามันคือถุงมือหรือมันคืออะไร วางปึ๊บโอเค แล้วเราก็จะใส่ <laughs> อันนี้ไม่ต้องใส่ไหมน้องฟิวก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะใส่ไปใส่ไปอ่ะคิดว่ามันคือผ้ากันเปื้อนแล้วกันนะ อ่ะ feel แบบ feel ผ้ากันเปื้อนไหมอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวจะเป็นแบบเป็นจิตรกรละรวบก่อน ชึบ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 แล้วคือเขาบอกว่าถ้าสมมติเราทำอะไรเสร็จใช่ไหมต้องรอแห้งประมาณสองวันได้นะคะทุกคนสองวันน่ะโอ้โห กว่าแบบสีจะแห้งนะคะทุกคนที่จริงมันทิ้งไว้แบบไวกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ว่าสีมันอาจจะเลอะอะไรเงี้ย โอเคต่อมานะคะก็จะมีเป็นถ้วยผสม นี่สองอันนะคะเป็นถ้วยพลาสติก เดี๋ยววางไว้ก่อนมีสองอันเนาะแล้วก็มีสีทั้งหมดสามสี ตริงตริงตริงสามสีนะคะทุกคน โอเค วางไว้ก่อนเดี๋ยวน้องฟิวดูก่อนว่าน้องฟิวจะทำยังไงดี หัวสีหูสีแขนสีไหมเดี๋ยวเราใส่ถุงมือก่อนเรากลัวเลอะ นี่เริ่มไหมมันเริ่มได้แล้วปะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันมาค่ะทุกคนตอนนี้พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะผสมสีถ้วยแรกก่อนถ้วยแรกเนี่ยเรานะคะจะใส่สีขาวลงไป จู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  มันต้องใส่ไปเยอะไหมอ่ะอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันก็ไม่รู้น้องฟิวเห็นเขาแบบทำลายสวยๆมากเลยนะแล้วอันนี้ก็เป็นสีชมพู จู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 เราก็ใส่สีม่วงนิดนึงแล้วกัน มันทำอาหารเลยอ่ะ ฟื้บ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 ให้มันมีลายเยอะๆจุ๊บ สีชมพูอีกหน่อยละกัน แล้วก็อย่างน้องฟิวจะลาดไปตรงหัวเลยนะ ใช่ไหมทุกคนดูนะ ไม่กล้าวันนึง ลาดไปเลยไหมลาดไปเลยเนาะ ขอยืน ว้ายน้อง เนี่ยมันจะไหลเองเนาะทุกคนมันไหลอย่างนี้แล้วอะ มันจะไหลให้น้องฟิวไหมอะ แต่เขาไหลลงพื้นมาเลยน้องฟิวขอละเลงน้องก่อน ฮึบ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  อืม เอ้ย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  อะไรเฮ้ยได้อยู่ ได้ไหมข้างหน้าน้องได้อยู่เนาะทุกคนเนาะแต่น้องฟิวเอามือเลยแหละ ได้อยู่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาค่ะถุงมือพร้อม เดี๋ยวน้องฟิวจะละเลงละเลงน้องก่อนตรงเนี้ยเสียดายสีไม่ใช่อะไร เออเขาต้องค่อยๆใส่ไหมน้องฟิวเล่นใส่ทีเดียวเลยอะ โอเคเรารู้แล้วเราต้องใส่แบบเป็นเฉพาะจุดโอเค มาเอาใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลอะหมดแล้วเละหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ ชึบ เดี๋ยวต่อมาน้องฟิวจะเอาแบบสีเข้มๆละกันกลัวสีขาวหมด ใส่สีม่วงลงไป ผสมสีผสมสี แล้วก็สีชมพูโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขอขยับมาฝั่งนี้กันนะ ไม่ใส่ก็ได้เอามือเลอะก็มือเลอะมันน่าจะไม่ได้ล้างยากอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ โอเคมาต่อ เราต้องทำสีให้มันสวยๆหน่อยไหลๆไป จึ๊บจึ๊บ อือหือไม่อยากเอาตรงหน้าเอาตรงนี้แล้วกันโอ้ยมันยากอ่ะวันหนึ่ง หูไหลหูไหล หูไหลหน่อยหู หูไหลลงพื้นหมดเลยอะหู
A few moments later.
ตอนนี้นะคะก็ paint น้องหมดทั้งตัวแล้วนะคะ ทุกคนดูมือก็คือเหลือแบบเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วน้องฟิวเนี่ยก็จะวางน้องทิ้งไว้นะคะสองวันรอให้น้องแห้งเนาะ คือแบบสียังเหลือทุกคนแต่ว่าทาช่วงตัวกับช่วงแขนอะไรเงี้ยมันจะทายากนะคะ เพราะหัวมันบัง น้องฟิวจะแบบเก็บลายหน่อยอยากให้ลายมันแบบสวยๆอ่ะเออ แตะสีขาวลงไปแต่สีอะเขาให้เยอะมากเลยนะแบบถึงมันจะอยู่ตรงจานเยอะแต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่นะสีอะ แต่มันเข้าไปข้างในเยอะมากเลยอะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวมันก็แห้ง
Two thousand years later.
นี่นะคะทุกคนหมีที่เรา paint เฮ้ยน้องก็ไม่ได้หน้าตาแย่นะคะ ทุกคนหน้าตาน่ารักเลยแล้วก็นี้นะคะเป็นโต๊ะที่เราใช้ paint น้องก็คือค่อนข้างที่จะเลอะนะคะ ทุกคนนี่ เป็นไงทุกคนว่าน้องน่ารักไหมน้องฟิวรู้สึกว่าสีขาวมันไหลสวยมากเลยนะคะ ทุกคนโอเคงั้นก็น้องฟิวนะคะ เอาน้องไปตากทิ้งไว้ก่อนในสองวันเจอกันจ้า
Three thousand years later.
หลังจากรอ สองถึงสาม วันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาถึงแล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นน้องหมีของน้องฟิวนะคะ ที่ paint ไว้เป็นไงน่ารักไหม นี่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่น้องฟิวดูแล้วรายละเอียดน้องไม่ค่อยดีนะคะ พวกตามเท้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกตามแขนนะคะ มันก็จะมีขุยๆนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมๆก็ใช้ได้นะคะ ทุกคนแล้วน้องเนี่ยก็จะเป็นกระปุกออมสินด้วยนะคะ มีที่หยอดแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแกะออกมายังไงนะคะ ทุกคนนั่นแหละอย่างน้องฟิวนะคะ ก็จะเอาไปเป็นกระปุกออมสินของตัวเองนะ และนี่นะคะก็จะเป็นคลิปเพนท์หมี DIY ของน้องฟิวนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนๆเนี่ยอยากให้น้องฟิวทำคลิปอะไรก็เมนไว้ได้เลยสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย